สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอย
มาแต่ไสเนาะฮะ
เฮ็ดหยัง
มาเบิ่งนะ
เบิ่งหยัง
หญ้าหลายซั่นดอก
เอามันก็งามปานนี้ล่ะ สิเอาส่ำใดอีก
แม่เฒ่าจ่มเป๋จ่มเป็ดอยู่
จ่มให้หยัง
ฮะ
จ่มให้หยัง
บ่ออกมานาจัก
เอา เทื่อ เปิดเล่นละบ่นี่ ผู้ใดบ่ออกมานาเทื่อ
ฮะ
ผู้ใดบ่ออกมานาเทื่อ
แม่เฒ่า กูถามว่าแม่จะบ่ออกไปเบิ่ง จะออกไปเบิ่งเขาเทื่อไปบ่ เออ กูบ่ออกไปพะนะ
เป็นหยัง
กูบ่อยากไปเห็นภาพอันบ่งามหูงามตา
เอาผู้ใดไปเฮ็ดอีหยังใส่นาลาว
นี่แล้วหญ้ามันหลาย
ฮะ
หญ้ามันหลาย
โอ้ บ่อยากออกมา ย้านเห็นภาพบ่งามหูงามตา
เออ
ว่าหญ้าเกิดกับเขาหลาย
เออ
โอ้ เนาะ
ก็น่ายแล้วเว้ย
เขากับหญ้ามันก็เป็นของคู่กัน มันก็ธรรมดาล่ะ
บัดนี้มาลงผู้เฮ็ดพี้เด้บัดนี้
เออ
เออ
วางใดล่ะ
เฮ็ดนาก็เฮ็ดอั่น บอกให้เอาเขามาหว่านก็เอาแต่หญ้ามาหว่านพะนะ ไผประเทศไทยใดเขาสิเอาหญ้ามาหว่านใส่นาเนาะ ก็เว้าไป
ซื้อพันธุ์เขาผสมเม็ดหญ้าจังซี่บ่พ่อใหญ่ เออ
เว้า จังซั่นล่ะ คิดว่าคือได้วะ
คือได้ แม่เฒ่าเจ้าเล่าอัจฉริยะ เอาจังซั่นล่ะ เว้าพื้นตะเล่าหลาย
บ่เป็นตาโอนให้กูเลยเด้อยู่เด้
อีหยัง
หน้านี่ สิเฮ็ดหยังก็ซ่างกูจังซี่นะ
บ่ เจ้าสิเฮ็ดหยังล่ะพ่อใหญ่ เจ้าสิเฮ็ดหยัง
กูจะไปฝากเจ๊ก
ไปฝากเจ๊กไว้ โอ้ แหลมาแล้วพ่อใหญ่ เอามา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี FC แฟนคลับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นจังใดพ่อใหญ่ ได้เข้าไปเบิ่งไป มื้อนี้ FC แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจพี่น้องสำหรับลูกสาวหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เข้าห้องอัดแล้วพ่อใหญ่ตั้งแต่เที่ยง
เอาเข้าห้องอัดจังใดน้อย
เอาเข้าห้องอัดก่อนลำใหม่ เอิ้นฮักนางเอกน้อย
เอาวางเที่ยงกูเบิ่งคลิปอันพ่อเอกอยู่แหม
เออ
แล้วว่าฮอดบ้านแล้ว แล้วว่า
บ่ได้ฮอดบ้าน แล้วเว้าผิด
เออ
ฮอดห้องอัดแล้ว
อ๋อ แล้วเว้าผิด
แล้วเว้าผิด เข้าห้องอัดแล้ว มื้อนี้เข้าห้องอัดอยู่ที่อุดรธานีเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพราะว่ามื้อแลงนี่เพิ่นมีงานแสดงอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี เข้าห้องอัดอยู่ที่อุดรเลย
หมู่พวกเพื่อนฝูงบอสโจหลาย
ค่ะ
งวดก่อนนี่กะ ไอ้ที่ว่าเพลงโคเวอร์ของอันน้องสูสายใยนั่น
ค่ะ
ซิงเกิลแรกของน้องอุ๋งอิ๋งนั่นน่ะ
ค่ะ
ที่เป็นเพลงโคเวอร์ กอดเขาอุ่นบ่นั่น
กอดเขาอุ่นบ่
อัดอยู่ชุมแพ
ค่ะ
บัดนี้ไปอัดอยู่อุดรติ
บัดนี้ไปอัดอยู่อุดร
จังซั่นแล้ว
ค่ะ
ถือว่าบ่ธรรมดาเด้
แต่ว่ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้มาเว้าถึงเรื่องเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เข้าห้องอัดเท่านั้น เฮาสิมาเว้าถึง ถือว่าเพลงนี้เนาะ บอสโจเพิ่นออกมาโพสต์แล้ว เริ่มต้นปังจังซี่แหมพ่อใหญ่ เริ่มต้นปังสำหรับเพลงนี้ เฮาสิมาเว้าถึงผู้อยู่เบื้องหลังจักหน่อย นั่นก็คืออาจารย์บิ๊กภูมารินทร์พี่น้อง อาจารย์บิ๊กภูมารินทร์ ซึ่งหลายๆคนตอนนี้ ถ้าสินึกถึงอาจารย์นักแต่งเพลงแล้วเนาะ หลายๆคนก็คิดพ้อชื่อเพิ่นนี่ล่ะ อาจารย์บิ๊กภูมารินทร์นี่ล่ะ เป็นจังใดสำหรับอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์ ถือได้ว่าเป็นคนรุ่นใหม่เนาะพ่อใหญ่เนาะ คนรุ่นใหม่ไฟแรง นักแต่งเพลงรุ่นใหม่นี่ล่ะพี่น้อง ซึ่งผลงานของเพิ่นหลายๆผลงานออกมากะเป็นที่ประจักษ์แล้วพ่อใหญ่ ฮอยใจบั้งไฟแสน ฮอยกอดผู้ยอดรวย แล้วหลังจากที่ว่าปล่อย กลอนร้องกลอนลำออกมา ฮอยใจบั้งไฟแสน 13 ล้านวิวพี่น้อง
โอ้โห
บ่ธรรมดา ติดหนึ่งมาแรง 9 วัน
โอ้โห
สำหรับผลงานฮอยใจบั้งไฟแสน
เออ
เป็นจั่งใดหลังจากที่ว่าผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้ว หลายๆ คน ศิลปินหลายค่าย วงหมอลำหลายวงพี่น้อง พากันยกหูโทรศัพท์ติดต่ออาจารย์บิ๊กภูมารินทร์รัวๆ แล้วมื้อนี้ความน่ารักของอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์มาส่งกำลังใจลูกสาวหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้าห้องอัด หลายๆ คนก่อนหน้านี้อาจสิบ่ได้คุ้นหน้าเนาะพ่อใหญ่เนาะ สำหรับอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์ เพราะว่านี่ล่ะ สำหรับสื่อโซเชียลก็คืออาจสิเห็นเพิ่นในรูปแบบของเฟซบุ๊กส่วนตัวของเพิ่นจังซี่แหม แต่ว่ามื้อนี้พี่น้อง สำหรับอาจารย์บิ๊กมาส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายๆ คนได้เห็นเพิ่นแล้ว ผ่านคลิป บ่ว่าสิเป็นช่องของพ่อเอกแม่หน่อยจังซี่เนาะ พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าในเพจของครูหมอนอิงจังซี่พี่น้อง เห็นหน้าตาเพิ่นแล้วเป็นจังใดพ่อใหญ่อาจารย์บิ๊ก
ก็ถือว่าเป็นคนบุคลิกดีเด้
ค่ะ
เออ โหงวเฮ้งดี เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
แม่น ค่ะ แต่ว่าที่จริงแล้วก็หลายๆ คนก็สิว่าถ้าบ่เห็นหน้าเนาะก็สิว่าอาจารย์บิ๊ก อาจารย์บิ๊ก ก็คือสิเฒ่าแล้วจังซี่นะ อาจารย์ อาจารย์ที่บ่แม่นพี่น้อง ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ คนหนุ่มไฟแรง
อายุบ่ทันได้หลาย ก็สิปานเฮาจ่อยเด้
บ่ แม่นบ่ ก็สิรุ่นราวคราวเดียวกันกับน้องบิวจิตรฉรีญานี่ล่ะ
ค่ะ
นั่นก็สิประมาณนี้ล่ะ นั่นล่ะเนาะ ก็ถือว่า โอ้
ไปได้อีกไกล
ไปได้อีกไกล
ไปได้อีกไกล แล้วเบิ่งหน้าตาเพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะคนว่า เพิ่นว่าคนบุคลิกหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส คนจิตใจดีจังซี่แหมพ่อใหญ่ ความสุขมันก็สิเปล่งออกมาทางสีหน้าแววตา
แม่น
เฮาก็สิเห็นคือจั่งหน้าเพิ่นนี่ อวบ เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อ หน้าตาเอิบอิ่มเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
ผู้ใดเห็นผู้ใดก็อยากอยู่ใกล้พี่น้อง สำหรับคนหน้าตาบุคลิกแบบนี้ว่าซั่นเถาะ นั่นล่ะ มื้อนี้เพิ่นก็ได้มีการมาส่งกำลังใจ อีหยังพ่อใหญ่
กูอยากหน้าตาอวบอิ่มเนาะ บอกว่า
เอิบอิ่ม อวบอิ่ม
เออ บอกว่าอวบอิ่มกูเลยอยากยิ้มโลด
บ่
เออ
หน้าตาเอิบอิ่ม
นั่นล่ะ บัดที่นี่
ค่ะ
สำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อย หลายๆ คนก็คือสิได้ฟังเนื้อร้อง
ค่ะ
หรือว่าทำนองไปแน่แล้วล่ะ บ่ว่าสิเป็นทางใดแน่ล่ะ หลายๆ คนเอาออกมาร้องแล้ววันเถาะ
ในแอปติ๊กต็อกนี่ก็เห็นหลายแล้ว
แม่น บ่ว่าสิเป็นนักร้องคุณภาพ คือจั่ง ค่ะ นี่เลย
ผู้ใดพ่อใหญ่
น้องบิวจิตรฉรีญา
ค่ะ
ก็นำไปร้องแน่แล้ว อุ๋งอิ๋งก็ร้องแน่แล้ว แม่นบ่ล่ะ หลายๆ คนร้องแน่แล้ว โดยเฉพาะในติ๊กต็อกนี่ดังคัก ดังแน่ เพลงนี้
เป็นจังใดพอตั้งแต่เพิ่นเปิดดนตรีขึ้นมา เปิดซาวด์ขึ้นมาเนาะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงกับ คือจั่งเบิ่งในคลิปเนาะ คือจั่งตาน้องเบิกเลยเด้ โอ้ จังซี่นะ
แม่น
เออ ขนหัวลุก แม่น้อยกะจังซี่เลย คือว่าสุดยอด เพลงนี้จังใดกะปังแน่นอนพี่น้อง
เพลงของอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ ถ้าสิเว้าไปแล้วเนาะ แต่ละเพลงสิมีจุดเด่น มีท่อนประหาร มีแบบว่าคำประหารอยู่
ค่ะ
คือยังฮอยกอดผู้ยอดรวย ฮอยใจบั้งไฟแสน แล้วเอิ้นฮักนางเอกน้อย พอตั้งแต่เห็นท่อน
ค่ะ
ประหารท่อนฮุกเท่านั้นล่ะ อุ๋งอิ๋ง เจ้าของ ว่ากันว่าสิเป็นผู้ขับร้อง เป็นผู้ถ่ายทอดนี่
ค่ะ
เห็นตอนแรกนี่ ฮู้เลย
คือจังฮู้เลยจังซี่เนาะ นี่ล่ะ สำหรับอาจารย์นักแต่งเพลงจังซี่เนาะพี่น้อง ที่เฮาเคยเบิ่งมาแต่ละอาจารย์ คือบางคน อาจารย์นักประพันธ์เพลงจังซี่ บางคนแค่เข้าห้องน้ำ บ่ถึง 10 นาทีเพิ่นสามารถแต่งเพลงออกมาได้เป็นหนึ่งผลงานเพลงได้เด้พ่อใหญ่
แม่น
อันนี้คือความสามารถเป็นพรสวรรค์เนาะพ่อใหญ่เนาะ เป็นความสามารถเฉพาะตัวอีหลี ซึ่ง
เอ้า
จังใด
คือว่าอันน้องใหม่พัชรีน่ะแหม
ค่ะ
อากาศว่ามันเอาเพลงของอาจารย์บิ๊กนี่บ่ เพลงหนึ่ง แม่น ได้นำอาจารย์บิ๊กไปเพลงหนึ่งแม่นบ่
แม่นค่ะ
ที่เห็นเว้าตอนหนึ่งอยู่ว่า โอ้ ท่อนประหารร้องยากอีหลีจังซี่นะ อย่าว่าตั้งแต่อันนี้เลย ขนาดเจ้าของเพลง หรือว่าใหม่พัชรีเอง
ค่ะ
ถ้าน้ำหลายจักหน่อยนี่ก็คือ ก็ยังร้องไปบ่ได้จังซี่นะ
ลิ้นพันกันแม่นบ่
แม่น แล้วละลมล้มล้ม แล้วละลมล้มล้มจังซี่แหม มันสิมีท่อนฮุกอีหยังของ
แล้วละลมล้มล้ม แล้วละลอยลอยลอยจังซี่เนาะ
เออ แม่นแม่น ก็สิมี แต่ละคนก็สิมีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของเองจังซี่นะ สำหรับเพลงของแต่ละคนเนาะ
ค่ะ
นั่นละ บัดที่นี่เฮามารอลุ้นเบิ่งว่า
ค่ะ
วันที่ 18
ค่ะ
พฤศจิกายนนี้พี่น้อง
ค่ะ
3 โมงเช้า 9 นาฬิกา ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
ค่ะ
สิปล่อยเอิ้นฮักนางเอกน้อย บทเพลงซิงเกิลที่ว่ากันว่าเอฟซีแฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
รอคอย ตั้งตารอคอย แล้วกันมีการเลื่อน
ค่ะ
เลื่อนแล้วเลื่อนอีกจนมาฮอดตอนนี้เข้าห้องอัดแล้วแน่นอน
ค่ะ
แล้ว
แล้วมารอติดตามพ่อใหญ่ว่าสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ท่อนประหารสิประหารส่ำใด สำหรับอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์ เชื่อว่าเอฟซีแฟนคลับบ่ผิดหวังแน่นอน นั่นล่ะ คุณภาพล้วนๆ สำหรับบ่ว่าสิเป็นอาจารย์นักแต่งเพลง หรือว่าศิลปินน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
สุดยอดแล้ว
ค่ะ
จังซั่นพี่น้องมาดันซอยกัน อย่าให้ลูกเต้าหน้าลาเด้อ อย่าให้ลูกเต้าอยากอายคนเด้อ เฮาต้องสู้เด้
18 พฤศจิกาพี่น้อง
แม่น
18 พฤศจิกา
น้องอุ๋งอิ๋งบอกแล้วว่า ขอได้บ่
2 ล้านวิว
1 วัน 2 ล้านวิว เฮาเป็นพ่อเป็นแม่ เฮาสิเฮ็ดเพื่อลูกบ่ได้ติ
ค่ะ
เฮาต้องสู้ สู้ ไป น้อย
ไปไสล่ะ
ไปฟอร์มร่างกาย ไปนอนจะเข้า
โอ้ นอนเบิดมื้อ เอาจังซั่นล่ะพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดพ้อกันคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฟ้าแหลมาแล้วพี่น้อง
โอ้ย อย่าสมามาตกห้ำเข่าตากอยู่เถอะ
เอ้า เบิ่งแหน่ฟ้านี่ อยู่เทิงหัวข่อยได้เลยนี่ แหลๆ นี่พ่อใหญ่ จะเห็นบ่นี่ มาแล้วเด้
ผู้ใดดังไฟบุ
ผู้รับเหมา ผู้รับเหมา